อะไรมันจะขายดีขนาดนั้นทุกคน
จะบอกว่า signature ของทางร้านจะเป็นเอ็นไก่เลยค่ะ อร่อยขายดีมาก
อ๋อ signature ของทานแล้วจะเป็นเอ็นไก่นี่อร่อยใช่ไหม ทุกคนวันนี้มาดามดะห์มาอยู่ลานหม่าล่าหน้าบิ๊กซีมินิบิ๊กซีตือเปาะค่ะ ทุกคนแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยขายดีมากอะไรมันจะขายดีขนาดนั้นทุกคนเห็นว่าขายได้วันละสองกับสองพันไม้เลยนะเธอต้องมีบัตรคิวด้วยต้องมาดูอะไรมันจะขายดีมันต้องอร่อยขนาดไหนเชียวถึงต้องมากินถึงที่นี่ฉันอยู่ยะหานุมากินที่นี่ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหยิบถาดก่อนมาอันนึง
เลือกเลยค่ะ
เลือกเลยนะมีเนื้อค่ะแล้วสัปดาห์กิ้งอะชอบกินมากเลยค่ะอันนี้เป็นอะไรคะแหนมเล็ก
แหนมไก่แหนมไก่ค่ะ
แหนมไก่ไม่กินค่ะจะกินแหนมเนื้อ
แหนมเนื้ออยู่ทางนี้ค่ะ
เอาแหนมเนื้อมาแหนมนึงจริงๆแล้วทุกคนต้องมีบัตรคิวนะมาแล้วค่อนข้างที่จะเยอะค่ะทุกคนค่ะก็สลับกันไปค่ะ
จะบอกว่า signature ของทางร้านจะเป็นเอ็นไก่เลยค่ะ อร่อยขายดีมาก
อ๋อ signature ของทานแล้วจะเป็นเอ็นไก่นี่อร่อยใช่ไหมอุ้ยที่นี่เขาขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แฟรนไชส์นะคะ ตอนนี้ยังเปิดรับรับอยู่นะคะแฟรนไชส์เอ่อตอนนี้แฟรนไชส์อยู่ที่แปดสาขาแล้วค่ะของร้านหม่าล่าเรา สาขาแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาที่สองจะเป็นบูธแล้วก็สาขาสามอยู่ที่รามันค่ะ สาขาที่สี่จะอยู่ที่ยะหาค่ะ สาขาที่ห้าอยู่หาดใหญ่นะคะ สาขาที่หกจะอยู่ที่บันนังสตาค่ะ สาขาที่เจ็ดจะอยู่ที่จารูตลาดเก่านะคะ แล้วก็สาขาที่แปด จะอยู่ที่เอ่อ รือเสาะนราธิวาสค่ะ
ว้าวแปดสาขาเลยทุกคนแล้วมันต้องอะไรขนาดนั้นเรามาถามเจ้าของร้านกันทำไมต้องเป็นร้านหม่าล่าแล้วทำไมไม่เป็นหม่าล่าที่อื่นก็กินไม่ได้เหรอแล้วจะไปกรุงเทพกินไม่ได้ใช่ไหมต้องกลับมากินที่ยะลา
ต้องกินที่นี่เท่านั้นค่ะ
ต้องกินเพราะอะไรคะ
เพราะว่าร้านร้านหม่าล่าของเรานะคะ เป็นเอ่อพริกนำเข้าจากจีนยูนนานแท้นะคะ แล้วก็รสชาติจัดจ้านไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ อันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าได้ยินข่าวบอกว่าคนที่กินไม่กินหม่าล่าไม่เป็นแล้วสามารถมากินของที่นี่ได้อันนี้ก็ไม่เคยกินหม่าล่านะดากะตะวาฮีมาแก้หม่าล่าแบบว่าจะหาก็มีนะแบบว่าเห็นมีจะหาใช่ไหมเราบ้านชาแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันแล้วต้องมากินที่นี่นี่นะคะ
ใช่
นี่เลยค่ะหม่าล่าต้องมากินร้านหม่าล่านะ
เอาเผ็ดระดับไหนดีคะ น้อยกลางมาก
เผ็ดมีระดับไหนคะ
มีน้อยกลางมากค่ะ
กลางค่ะเพราะกินเผ็ดน้อยไม่ได้ผสมเกินมากเกินก็ไม่ได้เผ็ดเกิน
เอาเลขก่อนนะคะ เลขสามสิบแปด
โอเค ค่ะ
หมายเลขสามสิบแปดค่ะ
อยู่นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะหมาล่าฉันเรามีบัตรคิวด้วย ขอบคุณค่ะแล้วต้องกินนะถ้าไม่อร่อยเราก็เทข้างหน้านี้เลยเห็นเขาบอกว่าอร่อยมาแล้วก็ลองมาชิมดู เราบอกว่าสิ่งที่ขายดีที่สุดคือเอ็นไก่และนี่คือเนื้อนะคะวาฮิมากระดากิง อืมแต่เพื่อรีบลองมา อืม ก็ได้อร่อยจริงอันนี้เอาเป็นเผ็ดกลางนะคะทุกคน เอ๊ะแต่นี่รู้ว่าบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์รอบสองได้ไหมทำไม เรามานี่เลย อร่อยจริง มาดามดะห์ confirm เป็นคนที่มามาชิมก่อนถ้าจะมาถ่ายต้องมาชิมก่อนแล้วมาดามดะห์บอกว่าอร่อยทุกคนก็ต้องยกมือให้มาดามดะห์ถ้าทุกคนมาดามดะห์บอกว่าอร่อยแล้วทุกคนมากินแล้วไม่อร่อยมากระทืบร้านได้เลยแล้วมาดามดะห์ก็หนีไปก่อน โอเคนะคะใครอยากกินหม่าล่าก็มาที่นี่ได้ค่ะร้านหม่าล่าหน้าบิ๊กซีหรือบอกค่ะ ท้ายนี้เรามาฝากร้านหม่าล่ากันค่ะขายดิบขายดีกันเหลือเกินทุกคน
อ่ะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์นะคะ ตอนนี้วันนี้จนถึงเดือนพฤษภายังอยู่ในเรทราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่หลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นไป ราคาจะอัพขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะให้มาดามดะห์ไปถ่ายที่ไหนบอกมาเลยค่ะตามมาดามดะห์มาเลยนะคะ